โย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาเล่นเกม Dead by ใช่ทำไมเราต้องแบบ pattern นี้ตลอดเลยวันนี้เรามาเล่น Canibus ผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมก็ perk วันมาทุกอันเลยตึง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  เชี่ย perk อะไรไม่รู้อะแต่รู้ว่ามีตีของตกอะ แล้วก็ไอ้พวกเคียนี่มันเอาทุกอย่างมาเลยนี่ ขอโทษด้วยนะถ้าเราไม่สุภาพอะพวกเขาแบบ ไฟฉายปะไม่ไฟฉายก็ น้องสาว น้องสาวดูก่อนไหมน้องสาว น้องสาวไม่ดูอ่ะน้องสาวไม่ดูเลยอ่ะ น้องสาวเอาแต่เอาของอ่ะ มีคนอยู่ทางซ้ายนะ โหคิดจะวนหินก้อนนั้นเหรอครับ เจ๊ เป็นอะไรที่ เปิดเกมมาก็เจอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ถึงกับงงถึงกับเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย ทำไมตัวแค่นี้อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้องวีไปเลยเกมนี้จะได้จุกจุก ฆาตกรแบบตกใจนะเฮ้ยเชี่ยไม่ใช่ฆาตกร เซิร์ฟเวอร์ตกใจนะเฮ้ยเชี่ยแม่งเปิดมาแม่งล้มแล้วคนนึง อีกคนนึงก็ล้มอ้าวชิบหายแล้วเหลือสองคนทำไงดีเนี่ย ก็ทำใจสิ ซ้ำไหม ซ้ำหน่อยดีกว่าโดดฟรึบไม่โดดฟริบฟรึบ มองหลังหน่อยครับมองหลังหน่อยครับ อ้าว เฮ้ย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 อยู่ตรงนู้นคนหนึ่งนะผมเห็นละน่าจะไปช่วยเพื่อน เอ็งคิดว่าเอ็งเจ๋งเหรอวะ เอ็งคิดว่าเอ็งเจ๋งเหรอวะ โทษทีว่ะพอดีพี่เป็นคน ต้องซ้ำอ่ะล้มแล้วซ้ำอ่ะน้องโทษทีว่ะ ฟรึบฟรึบทำทรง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  อู้ช่วยกันเร็วมากนะ ไปครับไปครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยแขวนดีเฮ้ย รอก่อน รอก่อนโอเคผมเห็นแล้วมีคนพันเนื้อพันตัวตรงนู้น ทำทรงอีกแล้วอะทำทรงบ่อยพวกเนี้ย วู้โดดไม่โดดเว้ย เฮ้ยผมเอาโมลิมานี่หว่า ขอโมลี่ก่อนนะกันใช่ไหมเอ้าทำไมโมลี่ไม่ได้เอ้ยกู อ๋อนี่ไงโมลี่มาแล้ว ทำทรงนะทำทรงนะ เอ้านี่ไงนี่ไงโมลี่มาแล้ว อุ้ยคุยทำไมเป็นคุย ไม่ใช่เป็น cutscene นะอันนี้เป็นเชี่ยโคตรเจ๋ง หรือปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว โอ้โหตายครับตาย ร้องอย่างนี้ โอเคมีคนปั่นเครื่องนู้น โอเคผมจะ อ้อมไปทางนี้แล้วกัน ให้เขาดันขึ้นนะ กำลังพูดเลยให้เขาดันขึ้นนะ เฮ้ยไอ้นี่มันทรงอ้อม นี่ นี่ทรงอ้อมทรงอ้อม พี่ก็ทรงอ้อมไอ้น้องก่อนพี่ จะรู้ทางพี่ก็อ้อมมาขนาดนี้แล้วอ้อมจนแรงตกอ่ะ ว้าว ยังโมลีไม่ได้อ่ะเอาโมลีเขียวมานี่มันไม่ได้ทุกคนใช่ไหม โอเค เขาเล่นโซนนั้นกันเต็มเลยอ่ะผมพยายามให้เขาเล่นโซนนั้นนะ เพราะว่า ผมจะได้เข้าห้องวีง่ายๆไง ดึงเข้าห้องวีอย่างเดียวเลย ผมว่าเขาโดดว่ะโดดตรงนั้นด้วย เอาไปก่อนเอาไปก่อนแจ๊บหนึ่ง ขึ้นไปขึ้นไป เครื่องเสร็จนะเครื่องหลังเสร็จแต่เราจะคนข้างหน้าก่อน เพราะว่าผมอยากโมลีไงล่ะ ใช่ไหมสีเขียวมันได้กี่คนนะมันไม่ได้คนใช่ไหม สีแดงหายากมากเฮ้ยเฮียกูเมาอะไรเนี่ย เขาช่วยเพื่อนแล้วนะ โหทรงยิงไกลเนี่ยยิงไกลฟรึบ ฮะฮะ เขานึกว่าจะล้มไม้โมลีได้ไหมเนี่ย มีคนมาพับไม้ไหม น่าเสียดาย น่าเสียดายโมลีได้ไหมวะ ไม่ได้อะน่าเสียดายจริงๆเลย เอาโมลีเขียวมาก็เกลืออย่างเงี้ยแหละครับน้องๆ อยากได้โมลีแดงอ่ะแต่ไม่มีอ่ะ มีคนอยู่แถวนี้นะ ห้องวีไปเลยละกัน โอเคโอเคโอเคเอาตายเลยนี่หว่าแล้วกูเข้าห้องวีทำเหี้ยอะไรเดี๋ยว เฮ้ย เองก็พูดเกินไปเองก็พูดเกินไป ปึ๊บปึ๊บทำทรงนะทำทรงนะนี่บอกเราทำทรง ทำทรงเหรอ อันนี้ทรงยิงไกลนะ โอเคผมเห็นละ พับไม้ โอ้ โหมีลงมีรอกันด้วยขอบใจนะแต่ไม่ต้องนี่ โอ้ยัดไม้ไม่ได้เว้ย วิ่งไปละทางเดิมเลย ฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ยโอ้โห มียงมีโยกอ้าวกูได้กาเกิน มียงมีโยกมียงมีโยก อยากได้โมลีอ่ะโมลีได้ไหมอ่ะ โมลีไม่ได้ด้วย โซแซดเลยอ่ะ อีกคนอยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่คนเจอหลุมแล้วไปเนี่ย อย่า อีกคนอยู่แถวนี้แหละ ผมเห็นทรงอยู่ นี่ เชิงมันหนาเชิงมันหนานี่ โอ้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 เชิงหนาเกินไม่กูโง่เกิน เอาสักทีเอาสักทีเอาสักทีออกไปข้างนอกแล้วฟึบทางนี้กูอ้อมตรงนี้ ฟึบหลอกตัวเองอีกแล้ว หยุดก่อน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 ไอ้ชายหยุดก่อนไอ้ชาย ไอ้ชายไอ้ชายหยุดก่อนหยุดยังไงเนี่ย โอเคผมตั้งหลักใหม่โอเค พรึบ พรึบทำทรงอ้อม หมดเนี่ยแหละหมดเนี่ยแหละเอ้าไม่หมดเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชายหยุดก่อนเลือกเองอ่ะข้ารู้แล้วฟรึบออกซ้าย ซ้ายแป๊ะอะไรออกขวาเว้ย นี่แยกซ้ายขวาไม่ได้ละสมอง บอกแล้วเสพเยอะก็อย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพับไม้ยัดเลยแล้วกัน ช้าไปช้าไป โอเค โอเคน่าจะไปแตะเพื่อนนะ จากที่ดูทรงแล้ว ใช่จริงด้วยแตะเพื่อนครับแตะเพื่อน What What กูอะ What เลยอะ What do you mean ค้าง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  อ้าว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 แอมแหลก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 กูแหลกกูแหลกเอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้ชาย พี่แหลกน้องใจเย็นสิ โอเคกูต้องกดแล้วล่ะ กดตีบอก10นี่ คือตอนนี้เครื่องน่าจะร้อนเลยแหละมันเลยแหลกอ่ะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ โอ้ยคนนึงจะน่าจะรักษาตัวเองแล้วแหละ เราแขวนตรงนี้ดีเหรอ คนนี้ไม่เคยโดนแขวนเลยนะ มีออร่าไหม โอเคไม่มีออร่านะ โอ้โหเมื่อกี้เรา พลาดอ่ะ ไม่อยากเฝ้าเลยอะ แต่หาไม่เจอแล้วอะ ขอดูโอเวอร์วิวก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย พยายามมาโซนแถวนี้เอานั่นไง อาจจะเอ๋ เฮ้ยกูกากเกิน เองกากเกิน เองกากเกินหมายถึงกลัวนะ เฮ้ยถ้ามันมีแบบคำหยาบว่าต้องขอโทษด้วยนะมันต้องแบบ หลุด feeling นิดนึงอ่ะ เออเก็บสิ อยากได้โมลีเยอะกว่านี้ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นง่ายนะเล่นง่ายเล่นง่ายจริง แต่ก็ต้องหาวิธีหยุดก่อนเอ้าหลุมอยู่นี่ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย